มาเลยครับ เวลานี้มาดูกันว่าวันที่ 1 มีอะไรกันบ้างครับ วันที่ 1 ครับผม ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนาครับ วันที่ 1 ครับ ลาวพัฒนามาแล้วครับ วันที่ 1 มีลาวพัฒนานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 1 ครับผม ลาวพัฒนา ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวสตาร์ครับผม 866 66 86 02 ครับ 866 66 86 02 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มีลาวพัฒนาครับ มีลาวพัฒนาครับ ตัวกัน 99 39 12 ครับ ตัวกันอย่าลืมครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม นะครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ สู่ผู้สู่คนครับ วันพรุ่งนี้ครับ วันที่ 1 ครับ เอา มาเบิ่งวันที่ 2 กันครับ บาดวันที่ 1 มีลาวพัฒนานะครับ เพิ่งแจ้งครับ ผมก็มากินข้าวนะครับเด้อ ครับ ไปดูวันที่ 2 ครับ ไปดูวันที่ 2 กันบ้าง มีอะไรกันบ้างครับ วันที่ 2 มีอะไรกันบ้าง ดูกันนะครับ หมาเห่าแมว เออ ช่างมันละ เอามาดูครับ วันที่ 2 มีอะไรกันบ้างครับ วันที่ 2 ครับผม ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนาครับ 304 04 30 34 ครับ 304 04 30 34 ครับผม วันที่ 2 ครับผม ตัวกัน 70 80 32 ครับ ช่วยทำบุญซื้อน้ำดื่มด้วยนะครับ ร้อนมากเลยครับ นี่นะครับ เอา ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีครับผม อย่าลืมลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ บ่ได้ว่ากันครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 2 ครับผม 30 404 30 34 ครับ ตัวกัน 70 80 32 ครับ ครับ 34 กับ 32 มันเคยมานำกันนะครับ ก็เลยเขียนใส่นำกันมาเลยครับ เอา นี่นะครับ วันที่ 2 ครับผม แล้วมาดูกันอีกวันหนึ่งครับ วันที่ 3 เราจะไปติดตามน้องแมวครับ จะไปติดตามน้องแมวเนาะ เซากินแล้ว แล้วเราจะไปติดตามน้องแมวกันครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ น้องแมวเนาะ หลังจากวันที่ 3 ครับ น้องแมวก็เข้าลาวพัฒนาตรงๆ ครับ นะครับ เอา นี่ครับ มาดูวันที่ 3 กันครับ วันที่ 3 แล้วไปดูน้องแมวครับ วันที่ 3 ครับ วันที่ 3 มีอะไรบ้างครับ มาแล้ว มาแล้วครับ วันที่ 3 ครับ จุ๊บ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  นี่ครับ วันที่ 3 มาแล้วครับ นี่ครับ วันที่ 3 มาแล้วครับ 998 98 99 ครับ 668 68 18 ครับผม วันที่ 3 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม ช่วยทำบุญซื้อน้ำดื่มถวายพระด้วยนะครับ น้ำมันโซล่า ฮานอยลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีครับผม 998 98 99 ครับ 66 บวกกันครับ 66 68 แล้วก็ 18 ครับผม มาดูน้องแมวกันครับ บาดนี้ น้องแมวมีลาวพัฒนาด้วยด้วยครับเด้อ วันที่ 1 เจอเสร็จแล้วบ่ มาแล้วครับ น้องแมวครับผม มาแล้วครับ น้องแมวครับผม วันที่ 1 มีลาวพัฒนาครับ วันที่ 1 มีลาวพัฒนาครับ ของน้องแมวครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันนะครับเด้อ วันที่ 1 มีลาวพัฒนาด้วยของน้องแมว นี่นะครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เนี่ย ดูตัวใหญ่ๆ เลยครับ ครับ ของน้องแมวครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ นี่แหละครับ 184 84 18 14 ครับผม ตัวกัน 34 13 74 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน น้องแมวครับ ลาวพัฒนา ฮานอยมารวมลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนาครับ โอ้ มาแล้วครับ ของน้องแมวครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันเนาะ ลุงแมวมานอนเซาหมดทุกตัว
นี่ครับ
ครับ เอา มาดูครับของน้องแมววันที่ 2 บัดครับ มาดูของน้องแมววันที่ 2 กันครับ มีอะไรบ้างครับ นี่ครับ นี่มาแล้วครับ ครับ อ้าว มาแล้วครับ น้องแมววันที่ 2 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ฮานอยมารวมลาวสามัคคีครับ ฮานอยมารวมลาวสามัคคี 672 72 67 62 ครับผม แล้วก็ตัวกัน 93 โอ้ย 97 92 97 12 9 69 ครับ 69 ครับ โอ้ เก้าเป็นตามาแฮงนะครับ ม่วนจังเลขใหญ่เลขน้อยครับ ว่าหลงแต่เก้าไหมครับ บ่หลงหยัง หลงแต่เก้าอย่างเดียวครับ นี่นะครับ เอาวันที่ 2 เด้อนี่ครับเด้อ วันที่ 2 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ลุยเลยครับ เนี่ยเหรอ ปิดน้ำไว้น้ำไว้เด้อ นะครับ เอาวันที่ 2 ครับ วันที่ 2 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ฮานอยมารวมลาวสามัคคีลาวสตาร์ครับผม มาเลยครับ แนวทางน้องแมวมาแล้วครับ วันที่ 1 มีลาวพัฒนาด้วยครับผม วันที่ 1 มีลาวพัฒนานำด้วยครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ บ่เป็นหยังครับ 672 72 67 62 ครับผม ตัวกัน 97 แล้วก็ 12 16 ครับผม ชอบจัด ขัดก็ผ่านครับ เอามาดูอีกครับ มาดูวันที่ 3 กันบ้าง มีอะไรกันบ้างครับ โอ้ วันที่ 3 มันได้ลงหัวอยู่ครับ เอ้า อยากจะรู้จักกันดีๆ แล้วล่ะครับ รายวันครับ รายวันเนาะ อันนี้เป็นชุดของรายวันครับ โอ้ <laughs> 880 80 แล้วก็ 00 ครับ เอ้า กับตะเก้า 80 กับ 70 มันมานำกันอยู่นะครับเนาะ เอาเขียน 07 กันนะ เขียนไว้อีกกันครับ เอา มันมา มันมานำกันดีนะครับเนาะ เอา นี่มี 80 มันต้องมี 70 ครับ มันมานำกันดีครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเด้อ อยู่นี่นะครับ วันที่ 3/5/67 ลาวสตาร์ ฮานอยมารวมลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีครับผม 880 8088 203 03 07 ครับผม อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ทำบุญด้วยนะครับผม